พบกับ
สวย
อะตอม ชาวไร่
อ่ะวันนี้เราจะพามาเปลี่ยนลูกยาง เครื่องปลูกมันสำปะหลังนะคะ ชุดนี้ใช้ไปน่าจะแบบเยอะเลยมาก น่าจะเกินห้าร้อยไร่ นี่วิธีการ งัดขึ้น แล้วก็พามาดูลูกยาง ดูนี่ อ๋อ จอด จอด จอดเครื่องปลูกตั้งแต่ตอนเดือนมีนา แล้วก็นี่
มันสอดแล้วมันบ่ดึงเตือน ท่อนมันจะลงนี่ดูด ท่านนี่เอง
นี่ค่ะ ลูกยางเครื่องปลูกก็คือมันจะมีสองชุดเหมือนที่เคยเอาให้ดู โอ๊ย จะเป็นมันหกเนาะ <laughs> ดู อันนี้น้ำยา เอ่อ เอ่อ กัดสนิมใช่ไหม เพราะว่าเราจะ เอาออกยกเลย ยก ยกชุดเลย นี่จะเป็น ชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่ง เป็นแบบนี้ แล้วก็ชุดที่สองจะเป็นตัว ตัวดันปักนะคะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวดูดท่อนพันธุ์ลงมา ซึ่งมันสึกมาก สึกสุดๆ นี่นะคะ
สึกคืออะไรครับ
ก็คือมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย แล้วก็มี ใบมีดตัดอยู่ตรงนี้
คืออะไรวะ
เราจะทำการปลูกอีกประมาณ วันสองวัน แล้วก็ต้องเตรียมตัว เตรียมพร้อมไว้ก่อน แล้วก็ตัวสเตอร์ที่ว่าจะเป็นระยะห่าง แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ มันปรับได้ตั้งแต่ หกสิบ เซน เจ็ดสิบ แล้วก็ แปดสิบ เซนแล้วแต่
อยู่ทางไหน
อะไร
อยู่ทางไหนอ๋อ
อะไรอยู่ อยู่ฝั่งโน้นเหรอ
สเตอร์โอ้รู้น้ำ
นี่เครื่องปลูก โอ้ย จะเป็นเพิ่นมาเฮ็ดอยู่หม่องอัน แคบๆเนาะ นะคะ หัวเครื่องปลูก
เราจะได้ถอดชุดฝึกปืนครับ
อุปสรรคเยอะมาก หากุญแจไม่เจอ กุญแจไม่เจอ เครื่องถอดกุญแจแบตเบิร์ดอีก นี่นะคะกุญแจ เอ้ยไม่ใช่ ลูกยางชุดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ วับ อันนี้ชุดที่สองอยู่ข้างบน
แกะอันไหนของเมื่อกี้นี่แกะอันนี้อันนั้นบ่ล่ะ เนาะเออ
เทียนมือปะ เทียน จะมา เอาละ เอาละ ไม่ใช่ ไม่แต้มไปหรอก บอกแล้ว เสียบลงควัน ฟันมัน
ออกยากปานนี้จะใส่จั่งใด
เอาใส่บ่ยากตอนใส่ตีป๊อกป๊อกป๊อกเข้าไปโลด ตีเขาบ่ยากคือตีออกเด้ มันอยู่ข้างนอก คือมันบ่มีพื้นที่ตัวนี้
ครับ ก็ แก้ปัญหากลับทาง เอาด้านแตกเข้าข้างใน เจาะด้วย ประมาณนั้น
อันนี้เป็นตัวโครงมันที่ไปเอาออกเมื่อวานนี้
มันไปบิด เจาะหูอีก ติ
สองชุด รอบนี้เปลี่ยนสองชุด นั่น อันนั้นก้อนหนึ่ง นี้ก้อนหนึ่ง แล้วก็จะประกอบใหม่
ฝนได้มีดแล้ว คมแรง
อืม เบิ่งตีนด้วย นี่ กลึบเข้าแบบนี้ นี่ลูกยางชุดที่หนึ่งเสร็จแล้ว คือชุดนี้เดี๋ยวมาดู ชุดข้างบน รอบนี้เปลี่ยนทั้งสองชุด นี่ชุดข้างบนตัว ตัวเครื่องเลย อันนี้จะเป็นชุดข้างล่าง ลูกยางชุด ชุดที่ปักอยู่ข้างล่างยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวเอาเอาชุดนี้ก่อน นี่นะจ๊ะ
ชุด
ฝนมีดเรียบร้อย พร้อม ลุย เปลี่ยนสองวัน <laughs> เป็นสอง เป็นสองวัน เฉย
ก็หลายปีแล้ว
อืม
บ่ได้ถอด
นี่ ก็คือตัวลูกยางที่มันอยู่เมื่อวานเนี่ยนะ เราหันกลับ กลับทางมันเข้าข้างใน นี่ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือตัวที่ใช้งานแล้วเนี่ย นี่ผ่านการใช้งาน ส่วนข้างในที่มันติดอยู่อะ แล้วก็พลิกกลับมาแบบนี้ ใช้ได้อีก หนึ่งรอบ
ถ้าซื้อใหม่ก็อยู่ชุดละ
สองพัน
บ่ถึง แต่ว่าถ้าเปลี่ยนหมดชุดก็สองพันอยู่แล้ววะ แต่ส่วนมากตัวนี้มันสองปีหรือสามปีแล้ว
บูประมาณนั่นแหละ จำไม่ได้
บ่ได้เปลี่ยนแต่ว่า
ลอง ลองดูในอันเก่าใน YouTube อ่ะ
ตัวล่างอะเปลี่ยนดู๋แต่เดี๋ยวนี้ผมแก้ แก้บ่ให้มันติดละ
มันจะมี
บ่บอกดอก เดี๋ยวบริษัทรู้ว่าแก้จั่งใด
ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัท
แม่น
ไม่ได้เกี่ยว ซื้อมาใช้เอง ไม่ได้รีวิว
บริษัทก็ออกแบบดีอยู่ครับ แต่ก็มีข้อพลาด เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ใช้จริง
แล้วก็มา adapt เอา เห็นไหมความสึกหรอของของชั้นนี้ เนี่ย อันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเนี่ย ผ่านการใช้งานใช่ไหม แล้วก็เราจะกลับด้านอันที่อยู่ข้างในออกมาข้างนอก พี่หนู ถ้าอันไหนมันพังมากก็เปลี่ยนไปเลยจ้า นี่นะ ตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวปัก ดันท่อนปัก แต่ข้างบนจะเป็นมีมาพร้อมใบมีดเป็นตัวดูดท่อนพันลงลงไปปัก
ตัวดูด ข้อยลืมมากันนี่แหละ นี่ไง ปัญหา
ผ่านเครื่องปลูกอ้อยบ่ กึบไหม ไม่กึบ
นี่บ่
อืม
เดี๋ยว
ขึ้นมาอีก
นี่เด้เนาะแขวนี่เด้เนาะ
อืม อืม
อ้าว
บ่กึบ
ปกติต้องมาร์กไว้ครับ นี่แขวนี้เด้อ มันขี่กันจั่งซี้บ่
หนูจำไม่ได้อะ
เฮ็ดถ่ายไว้บ่รีเบิ่ง <laughs>
สร้างน็อตเรือ
มัน ดินติดเฟี้ยงครับ
ระวังมือนะ เออ อันนี้มั้ง
อิหยังดันไว้
ทำ
อืม นี่ล่ะขาดแท้
ดูนี่ เธอ ดักแด้เห็น
อืม
อันนี้ลูกยางที่สึกหรอเกินไป คือเราเปลี่ยนหมุนมาสองฝั่งแล้ว ตอน ตอนแรกใช้ฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนมาใช้ฝั่งนี้ ใช้งานเกินประมาณ เกินห้า สี่ห้า ห้าร้อยไร่อะประมาณนี้ อันนี้คือลูกยางชุดเดียวนะ ห้าร้อยไร่ประมาณ นานมากเลยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนที่ใช้ไปแล้วฝั่งหนึ่งเนี่ย อันนี้ฝั่งที่ยังไม่ใช้เราก็จะหันอันนี้มาใช้ต่อ เที่ยว ยางสามารถซื้อได้กับบริษัทนะคะ นี่ยิ่งสึกหรอมากเลย <laughs>
สิเอาไปซักให้บ่
บัว ซักเองโลด มีแต่จระบี เสื้อใช้แล้วทิ้งหรือเปล่า
เฮ้ยเสือตาห่านเด้อตัวละร้อยสี่สิบ เว้าไปทั่ว เคยใส่ว่าหงคูห่านคู บ่แม่น
เป็ด
บ่แม่นเป็ด เขาจะเตะกันแรงนี่
สองวัน เปลี่ยนลูกยางสองวันครับ สองชุด อันนี้จะเป็นชุดที่สอง ชุด ชุดปัก
อันนี้ถอดง่ายเนี่ย อันนั้นนะต้องได้รื้อเยอะ
นี่เป็นลูกยางใหม่กลับด้าน <laughs> ใหม่แบบไม่ใหม่
ไปแบบประหยัดงบ
ใหม่กลับด้าน นี่ จะเสร็จแล้ว ใส่น็อตก็เสร็จแล้ว พร้อมปลูก พร้อมปลูก
ดู สวย ป๋า
ขอบคุณที่ติดตาม
แค่นี้
ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเมื่อเราลงคลิปใหม่ๆค่ะ